A really big fucking hole coming right up.
เปิดฉากกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบทใหม่ในการต่อสู้กับองค์กรก่อการร้ายของทีมเรนโบว์ครับเมื่อภัยคุกคามจากกลุ่ม Keres Legion กำลังทำให้โลกสั่นคลอนนะครับพวกเขาก็ต้องวิวัฒนาการเพื่อตอบโต้และปราบภัยร้ายให้ได้ครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงในคลิป Ubiverse ตอนนี้นะครับเราจะมาสรุปเรื่องราวกันว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจาก Deimos ถูกจับตัวและเหตุการณ์ต่างๆที่มันนำมาสู่ Siege X ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เราจะชนะศึกนี้
มาเริ่มต้นกันที่ปฏิบัติการ Deadly Omen ก่อนเลยนะครับเรื่องราวตามติดหลังจาก Deimos ถูกทีมเรนโบว์ควบคุมตัวเอาไว้ที่ฐานเฮียฟอร์ดครับ ซึ่งแอชเนี่ยเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการสืบสวน Deimos เองเพราะถ้าช้าทางสภาจะพาตัว Deimos ไปที่อื่นแล้วทีมเรนโบว์ก็จะเสียเบาะแสสำคัญไปครับ ตอนแรกนะครับแอชก็เอารูปเหยื่อที่ Deimos ฆ่าตายเนี่ยมากางบนโต๊ะเลยครับมีแฮร์รี่ยาฮาตะแล้วก็อดีตเพื่อนร่วมทีมของแรม ช่วงแรกก็เป็นการซักประวัติและก็แรงจูงใจไปมานะครับ Deimos ก็ดูจะไม่ได้แยแสอะไรครับพอแอชบอกว่านางนะอ่านเอกสารเกี่ยวกับ Deimos มาทุกชิ้นแล้วนะครับ พอพูดแบบนี้ปุ๊บ Deimos ก็ถามแบบแอบยิ้มเลยนะครับว่างั้นเธอก็น่าจะไปอ่านไฟล์ตัวเองมาแล้วสินะ ทำให้แอชรู้สึกสะกิดใจนะครับว่าในไฟล์ของตัวเองเนี่ยมันมีอะไร หลังจากสุมหัววิเคราะห์ไฟล์กันแล้วนะครับแอชก็กลับมาหา Deimos ด้วยกลยุทธ์ใหม่ครับ คราวนี้นะครับนางเอาภาพของโบกาดคนที่ Deimos ทรยศและฆ่าตายมาถามว่าไหนลองให้เหตุผลฉันหน่อยสิว่าการฆ่าเพื่อนตัวเองเนี่ยมันถูกต้องยังไงครับ ตอนแรก Deimos ก็ทำบ่ายเบี่ยงนะครับว่ามันมาขวางทางก็ต้องฆ่าทิ้งนะครับพอแอชถามว่าไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องรับผิดชอบเลยเหรอ Deimos ก็เริ่มเดือดนิดๆครับและก็บอกว่าฉันน่ะรับผิดชอบทุกสิ่งในวันนั้นทั้งหมดนั่นแหละ จนกระทั่งแอชพูดถึงคำสั่งจากเบื้องบนครับทำให้ Deimos หัวร้อนนะครับแล้วก็บอกเหตุผลว่าไอ้ทีมเรนโบว์เนี่ยมันปล่อยให้พวกนักการเมืองเข้ามายุ่งตลอดแล้วมันจะเป็นแบบนั้นต่อไปเขาก็เลยต้องกำจัดมันทิ้งครับ หลังจากนั้นครับแอชกลับมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดใจบอกว่าตอนที่แฮร์รี่ยังอยู่เนี่ยฉันก็ไม่เห็นด้วยกับเขาหลายเรื่องครับถึงฉันจะยอมรับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดแต่เราทำให้มันดีกว่านี้ได้ไหมแล้วสุดท้ายแฮร์รี่ก็วางมือครับนั่นทำให้เราจะนิยามความเป็นเรนโบว์ขึ้นมาใหม่ได้เรนโบว์ไม่จำเป็นต้องตายแค่เราต้องเปลี่ยนมันครับ ท่าทีของเดมอสก็เปลี่ยนไปเลยครับแอชบอกว่างั้นนายก็ช่วยเราแสดงให้รู้ว่าเราต้องการนายสิ ซึ่งเดมอสนะครับก็ตอบตกลงซะอย่างนั้น ข้อเสนอของเขาก็คือให้พาเขาไปลงภาคสนามด้วย และขอปืนแวนเดต้าคืนครับ ข้อมูลจากเดมอสนะครับทำให้ทีมเรนโบว์บินลัดฟ้ามาฝรั่งเศสที่กระท่อมบนภูเขาหิมะ หน่วยโกสไอทั้งคาเวร่า มาเวริก และก็โซเฟียครับ ต้องทำภารกิจสำคัญในการช่วยตัวประกัน 15 คน และอาจจะมากกว่านั้นจากพวก Keres Legion ครับ พร้อมต้องจับเป้าหมายที่มีพิกัดของ safe house ของพวก Keres Legion ให้ได้ด้วย ถึงพี่จะมากัน 3 คนนะครับ แต่ก็เป็นตัวท็อปทั้งนั้นแหละครับ และพวกเขาก็รู้จักพื้นที่นี้ดีกว่าทำให้การบุกเป็นไปตามแผนทั้งหมด พวกเขาปล่อยให้เป้าหมายหนีไปไกลๆก่อน จนนึกว่าจะรอดแล้ว แล้วก็ให้มาเวริกปิด job อย่างสวยงามครับ เมื่อได้ตัวแล้วนะครับ คาเวร่าก็รายงานลุงแซมว่า safe house เนี่ยอยู่ที่กรีซ มันจะมีเบาะแสสำคัญที่นั่นแน่นอนครับทำให้ลุงแซมพูดว่า งั้นก็ได้เวลาเอาเธอมาร่วมวงแล้วสินะ เธอคนนั้นครับไม่ใช่ใครนอกจากสโกโพสอดีตเพื่อนร่วมงานของเดมอสครับสโกโพสและด็อกเกบิลอบเข้าไปแฮกเอาข้อมูลสำคัญของ Keres Legion มาได้ครับ แต่ก็ถูกไล่ล่าอย่างไม่ลดละ ซึ่งในระหว่างยิงต่อสู้กันบนรถนะครับด็อกเกบิก็ถอดรหัสข้อมูลไปด้วย แล้วนางก็บอกว่าเป้าหมายเนี่ยมันถูกเข้ารหัสเอาไว้ แต่วันที่จะโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยก็คืออีก 2 วันข้างหน้า ซึ่งสโกโพสก็บอกว่าถึงจะไม่รู้เป้าหมาย แต่เราก็กำจัดวงการค้นหาได้ครับ ว่าแล้วสโกโพสก็ไปที่ฐานเฮียฟอร์ดเลยครับ นางได้เจอกับเดมอสอีกครั้ง แล้วก็มีการฟาดปากกันนิดหน่อยครับ แล้วสโกโพสก็ถามว่าเราได้วันที่มาแล้ว บอกเป้าหมายมาซะ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของแก เดมอสก็พูดขึ้นมานะครับว่านางหนูชื่อด็อกเกบิเป็นคนแกะข้อมูลมาได้สินะ ต้องจับตาดูซะหน่อยแล้ว และเขาก็ถามว่าทำไมสโกโพสยังมาอยู่กับทีมเรนโบว์ทั้งที่ใกล้จะล่มอยู่แล้วนะครับ สโกโพสก็บอกว่าเธอเนี่ยอยากจะแก้ไขทุกอย่างเพื่อโบกาดที่ตายไป และครอบครัวของเขานะครับ รวมถึงของเดมอสเองด้วย สิ่งสุดท้ายที่เดมอสพูดก็คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้รู้กัน เมื่อถึงวันที่กำหนดนะครับ ขณะที่ทอนกำลังดูพี่เคราดำฝึกกับเซนทรีอยู่ดีๆเซนทรีคนนั้นก็ชักปืนออกมายิงทั้งสองคนนะครับ แต่ด้วยความไวครับทำให้พี่เคราดำกับทอนเนี่ยจัดการเซนทรีคนนั้นได้ และไม่นานนะครับเสียงเตือนภัยก็ดังไปทั่ว พี่เคราดำรีบรายงานถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนว่าฐานเฮียฟอร์ดถูกจู่โจมแล้วครับ พี่เคราดำเนี่ยก็เอาเลยครับไหนๆได้โล่ใหม่มาทั้งทีนะครับก็เอามันไปไถหน้าพวกผู้ก่อการร้ายสักหน่อย ในระหว่างการบุกโจมตีนะครับ recruit คนหนึ่งก็พาตัวเจ้าหน้าที่ของ GSAC ที่ชื่อแครอนมาครับ และก็บอกว่าเขาต้องคุ้มกันชายคนนี้ให้ออกไปให้ได้ ซึ่ง GSAC นะครับก็คือสภาที่ตั้งมาหลังจากที่แฮร์รี่ตาย เพื่อคอยกำกับทีมเรนโบว์นั่นเองแหละครับ พี่คราวดำก็บอกว่าเขาจะพาแครอนไปเองครับ ซึ่งตัวแครอนเนี่ยก็มีอาการตกใจกลัวมากเลยครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องรอดไปให้ได้ เพราะลูกสาวรอเขาอยู่ พี่คราวดำก็บอกว่าอยู่ติดตัวเขาเอาไว้แล้วทุกอย่างจะดีเองครับ พอทั้งคู่ใกล้จะพ้นเขตอันตรายก็ดันไปปะเข้ากับพวก Keres Legion 2คนครับ จังหวะนั้นแครอนกลัวสุดขีดจนวิ่งหนีไปครับ พอพี่คราวดำกำจัดศัตรูจนหมดก็รีบตามไปช่วย แต่ปรากฏว่าแครอนโดนยิงเข้าซะแล้วครับ พี่คราวดำก็พยายามพยุงร่างแล้วก็เล่าเรื่องลูกสาวของตัวเองให้ฟัง เพื่อให้แครอนสบายใจ และสัญญาว่าถ้ารอดไปได้ เดี๋ยวฉันสอนคาราเต้ให้ลูกสาวนายเอง แต่บาดแผลนั้นมันก็ลึกเกินไปครับ แครอนรู้ว่าตัวเองไม่น่าจะรอด ก็เลยบอกข้อมูลอย่างหนึ่งให้พี่คราวดำฟังนะครับว่า สภา GSAC กำลังเตรียมจะลงคะแนนเสียงว่าจะยุติทีมเรนโบว์เลยดีไหม ก่อนจะสิ้นใจตายครับ แต่ยังไม่ทันจะได้พักครับ ก็เกิดระเบิดครั้งใหญ่ และเสียงจากลุงแซมก็ประกาศดังไปทั่วว่าเฮียฟอร์ดโดนทำลายแล้ว ขอให้เจ้าหน้าที่ที่มีชีวิตรอดทุกคนมารวมตัวกันทันที ข่าวร้ายก็คือ พวกศัตรูได้ตัวด็อกเกบิไปครับ เหลือไว้แค่แว่นตาดูต่างหน้า ทั้งหมดนี้ครับอยู่ใต้การบงการของชายสวมหน้ากากคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโฟบอส เขาบอกว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนของเดมอสแล้ว ขอให้เข้าสู่เฟส 2 ได้ นั่นทำให้ราโอลาและโซลิสต้องบุกสำนักงานใหญ่โพลาริสเพื่อหาสัญญาณ GPS ตามตัวด็อกเกบิครับ ในขณะที่ทั้งสองเนี่ยใกล้จะจับตัวทหารเคเรสได้คนหนึ่งครับ โฟบอสก็เป่าลูกน้องตัวเองทิ้ง และกะจะฆ่าโซลิสด้วย ดีที่ราโอลานะครับใช้ประตูสารพัดนึกทันทำให้ทั้งคู่รอดชีวิตออกมาได้ครับ รวมถึงได้ข้อมูลส่วนหนึ่งในการตามตัวของด็อกเกบิมาแล้วด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ และเฟส 2 ที่โฟบอสพูดถึงคืออะไรกันแน่ เตรียมไปหาคำตอบกันได้ใน Rainbow Six Siege X ครับ Siege X นะครับก็คือการอัปเดตครั้งบิ๊กบึ้มของ Rainbow Six Siege นะครับ สิ่งที่ผู้เล่นจะได้สัมผัสกันก็คือโหมดเกมใหม่ที่ชื่อ Dual Front พร้อมแผนที่ใหม่แบบ 6 ปะทะ 6 ครับ ที่คุณจะสามารถเอาฝ่ายบุกและฝ่ายโจมตีมาอยู่ทีมเดียวกัน บวก mechanic ตึงๆ อีกมากมายครับ ทั้งการทำลายสภาพแวดล้อม การโรยตัว และการวิ่งไต่กำแพง เปิดความเป็นไปได้ทางกลยุทธ์อีกมหาศาลเลยครับ นอกจากนี้นะครับของเก่าเขาก็ไม่ทิ้งนะครับ เกมจะมีการอัปเกรดงานภาพของแผนที่ให้สวยขึ้นด้วยแสงเงา 4K แบบจัดเต็มครับ เริ่มต้นกับ 5 แผนที่ก็คือ Clubhouse Chalet ชายแดน ธนาคาร และคาเฟ่ ส่วนแผนที่อื่นๆ จะตามมาในทุกซีซั่นนะครับ งานเสียงคราวนี้นะครับ
Accuracy
ก็ถูกพัฒนาถึง
in order to give players more cues to reliably detect enemy actions.
ขั้นหูไทเทเนียมกันเลยทีเดียวครับ เสียงสะท้อนเสียงยิง เสียงระเบิดกลิ้ง เสียงเดิน ทุกอย่าง จะสมจริงขึ้น
These audio enhancements add a layer of spatial distinctions,
และทำให้คุณต้องสนุกไปกับการเก็บข้อมูลก่อนจะออกแอคชั่นลั่นไกนะครับ
making it easier to tell if someone is coming from your left Or your right.
คุณจะสัมผัสทั้งหมดนี้ได้ในเดือนมิถุนายน และที่สำคัญมันฟรีครับ เตรียมตัวกันให้ดีนะครับ ยุคใหม่ของ Siege อยู่ไม่ไกลแล้ว และนั่นก็คือเรื่องราวและสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่ Rainbow Six Siege X เตรียมจะมอบให้กับคุณทุกคนนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับของใหม่พวกนี้ มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปเช่นเคยครับ เพื่อให้กำลังใจให้กับพวกเรา Ubisoft Thailand นะครับ ขอสักคนละไลค์คนละแชร์คนละสับตะไคร้นะครับ เพื่อผลงานสำหรับชาวไทยโดยเฉพาะ แล้วพบกันใหม่เทปหน้านะครับ ไม่นานเกินรอ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ